สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการถอดประกอบหัวเตาทองเหลืองกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดประกอบนะครับไขควงแฉกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับขันน็อตล็อกจานรองออกนะครับ ขันออกตามช่างได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับขันน็อตล็อกนะครับหัวเตาออกนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสอดหัวเตาเข้าไปนะครับสอดให้รูหัวเตานะครับตรงกับรูนมหนูนะครับ พอตรงแล้วนะครับ เล็งหัวเตานะครับให้ตรงกับรูขันน็อตนะครับและทำการขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการประกอบจานรองนะครับ หมุนจานรองให้ตรงรูขันน็อตนะครับแล้วก็ทำการขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ